มีงบน้อยแต่อย่าไปหาซื้อของปลอมนะคะพวกนั้นมันไร้สาระใช้ไม่ได้ นี่คือ Redmi A สอง Plus มาตรฐานดีกว่าเยอะนะ Xiaomi นะ งบที่หนูซื้อมาเนี่ยประมาณ สองพันหกร้อย คุณดูดิ สีสันพาสเทลน่ารักมากเลยนะ แล้วก็ตัวกล้องแล้วก็ตัวการออกแบบอะไรเนี่ย เฮ้ยดีกว่าที่คิดเยอะ ข้างในมีสายชาร์จแล้วก็หัวชาร์จเนี่ยให้กับเราด้วยกล้องถ่ายภาพมีคุณภาพดีใช้ได้ เดี๋ยวขึ้นให้ดู นี่คุณภาพเป็นไง ใช้ได้เลยนะเราไม่แย่เลยทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะคะ ด้านล่างเป็นไมโคร ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีลำโพงอยู่หนึ่งตัวนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยบางแล้วก็เบานะคะ ขับเคลื่อนด้วยชิปเซตนะคะอย่าง MediaTek Helio จี สามสิบหก นะคะ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะ เออ เยอะใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยถือว่าเล่นได้นะคะ ไม่ได้เร็วมาก แต่ก็ไม่ได้ใช้ว่าเล่นไม่ได้ พวกมือถือปลอมมันเล่นไม่ได้เลยดีกว่านะ อันนี้เนี่ยเราเล่นได้หมดนะคะ เล่นได้จริงๆ ปลอดภัยกว่า คุณภาพสูงกว่าเป็นร้อยร้อยเท่าพูดเลยนะ พวกนั้นมันมันคือขยะอิเล็กทรอนิกส์ดีๆนี่แหละ อันนี้มันดีกว่าเยอะนะคะ ใช้งานได้แบบบางเบาถ่ายรูปสวยงามนะคะดูไปถ่ายรูปมันแบบเออรูปดีนะกล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้เลยนะคะ งบ สองพันหกร้อย ก็ได้และ Redmi A สอง